เราชื่อคิริซึงุ
อะไร
ถามอาซีดู
กูชื่อเพิ่ม
โอ้ยมันมามันโผล่จากนรกมันมาจากนรกมันมาจากนรก
อะไรอ่ะ
มึงมาจากนรกมันกระโดดขึ้นมาจากนรก
ฮะอะไรวะมึงอยากตีอันนี้ไม่อุ่น
ตีเหี้ยอะไร
เดี๋ยวกูเรียกเลย ทำไมยังเรียกไม่ได้อ๋อรอมืดก่อน
ฮอลโลบาว
เอ้า แค่นี้ นี่ ดาบคมเขี้ยวกูอยู่ไหนวะ
อะไรอะ ไพเรตกัปตัน
ใครมีที่ขี่ ยู เอฟ โอ ไม่แบ่งปัน กูเอามาเลย กูได้ละ เก็บเงียบเลยไง
เอง
กูก็ใส่เลยไง สตาร์ดัสบ้านไอ้บิวเก็บหมดบ้าน
เก็บทำเหี้ยอะไรกูเก็บไปใช้
อ่า กูเหลือไว้ให้ยี่สิบอัน ยี่สิบเจ็ดก็ได้อ่ะ อ่าแปดเดี๋ยวเดี๋ยวกูมี เอา เอาไปแค่แปดสิบอัน กูหาดาบคมเขี้ยวเล็บมังกรมายาปีศาจมหินพา โอ้ยเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้ศาสตร์กูขี้เกียจคราฟดาบนี้แต่ต้นนี้อ่ะ
มึงหาดาบอะไร
ขอร้องแล้วอย่าหาย
ไอหีบชั้นบนไม่มีทางมีหรอก
คุยไรประโยชน์ ไปละ สยายปีก บินไปในท้องนภา นี่เหม็นข้าวมันน่าเหม็นขี้
เอ
อัดบทว่าบทบท
ช่วย
นี่เหม็นข้าวมันน่าเหม็นขี้
บนเป็นไปในท้องนภา
จะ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 ช่วย
ไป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 แข่งวงสตริงกัน
ร้องเพลงอะไร
วงวงตีสติง
อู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 
มึงต้องบินให้ได้นะเว้ยร้องเพลงเนี้ย ไม่งั้นไม่เข้าธีม
บินได้ แล้วนกเว้ย
เนี่ยรักแต่นกไงมึงอะ
รักเพื่อรักแต่นกอะอะไรอะ
ถ้าไม่รักคนที่อยู่กับมึงตอนนี้จะไปรักใครวะ
เรารักพ่อแม่เพื่อนนะเว้ย
รักเขาคนนั้น
เฮ้ย มึงอย่าให้ เอ้ย กูเจอแล้ว
ตอนเราไปเชียงใหม่แล้วขออยู่สองสองอย่างอะ อย่างแรกอะขอขอให้ อากาศอะแม่งแม่งดีเว้ย
ครับ
ไอ้ที่สองคือขอให้ฝนอย่าตกอันนี้แหละ
ครับ เนี่ยของเงี้ยฝนตกละ
แบบครั้งที่แล้วเลยอยากเล่นบาสใช่ปะฝนตกแล้วทำความสะอาดบาสพอสนามแห้งปุ๊บสิ่งที่เกิดคือแม่งฝนตกต่อสามรอบต่อวันนะมันที่เราทำอะ
เป็นคนดีของสังคมจริงๆเลยนะครับ เด็กคนนี้
นี่มาแล้วฟอร์สมูนที่มึงอยากได้อะ
เอ้ยตึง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 เอ้ยเอ้าเหี้ยของขวัญนี่แม่งไม่ใช่ให้กูเหรอไอ้ศาสตร์แม่งกูไปเดินเหยียบนี่นะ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 
ใจเจ็บ
ว้าวไอ้มึงเนี่ยไอ้เหี้ย
รู้จักเมาเอเทรนไอ้น้อง
ใจผูกเจ็บเอาบีมอะไร
ยืนดูของอยู่ไอ้เหี้ย
แล้วมอท่าอยู่ไหนมอท่า
ไม่มีอ่ะ
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก เอาสี่ห้าหกมีจกยัดไส้
เพลงอะไรครับนะ นี่อะไร
โอ้ไออัดจักรจี้หัวนม
โอ้ I am Jerry จักราจี้หัวใจ ไอ้เพิ่มเป็นอะไรเอาหัวใจทิ่มขี้
ฮะ
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้ยเฮียทีสัตว์
ที ที
เฮียเอ้ยไปเลยเฮีย
<laughs> บุญดาอย่ามาดูถูกผีซึมนะเว้ยพวกกระจอก
ออกแอนโลฟา
เอาของขวัญที่ไม่ได้กูเหรอตัวบ้าเลยแม่ง
อีโทมี ปังไอ้เฮียไม่ตายโอ้ยตึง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 
ตึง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 เออเออเออเอ้ยเอาไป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 เออเออเออ
ตึงตึงตึง ไป เฮียกูขี่กวางเรนเดียร์ไอ้สัตว์
อ้าว
อย่า
โอ้ยมึงตายรอบอ้าวเฮีย
อ๋อ
เอาไปค้างอ่ะ
หลุดเกมอ่ะทุกคน
เหี้ย วิ่งเป็นร้อยไม่ใช้เป็นหมื่นแต่ว่า
สองสามสี่ห้าหก
เธอไม่เหมือนคนอื่นความคิดโลกไหนก็ได้
โอ้ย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  หนึ่งสองสามไอ้ผู้หญิงบินได้ผู้หญิงบินได้ผู้หญิงบินได้
ว่าแต่ว่าใจสะอาด
ผู้หญิงบินได้ตายหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกอ่ะสี่ห้าหกอ่ะจิ้งจกยัดไส้
อะไรคือจิ้งจกยัดไส้ครับ
อาม อร่อยอะ
ไม่จบอีกแล้ววะเนี่ย บินได้ผู้หญิงบินได้ผู้หญิงบินได้ ได้ตายสัตว์ผู้หญิงบินได้
กูคือแท้งแห่งบ้านของกึ่ม กูกำลังจะโดนมึงลุมแทะตายเฮีย
ลอยได้ผู้หญิงลอยได้ กดอีกว่าอีเวนต์ผู้หญิงบินได้เนี่ย
เอาแม่งเปิดร่าง
โอ้นี่ไงไปแล้วโอ้เหี้ยแล้วเหี้ยอะไรวะพวกเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ย
กูว่าไอ้ดัมมี่นี่น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ในการทำให้เซิร์ฟไอ้อัดทำให้อัดไอ้อันหลุดเซิร์ฟแล้วเนี่ย
ไอ้ประเด็นใหญ่
เอาเหี้ยกู
แม่งแหลก เหมือนว่าผม จะต้องไป
กินข้าว
ตีบอสตาแล้ว
ยังไม่ได้อูริอีกอ่ะอะไร
เออไออัด
ข้าพเจ้าต้องการตีโอดุกฟิต
กูไม่สน
ตีเลย
อืมทำไมรู้สึกว่า
กูมาตีรีเปอร์ชาร์กกูมาเก็บแม่งก่อนที่แม่งจะเก็บกู
แต่มึงโดนมันเก็บไปทีนึง
รู้สึก damage เราแรง
ใช่กูโดนแม่งเก็บแล้วทีหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคมึงอยู่ไหนไอสัตว์ตอนนี้กูเอาของเก็บ
ใครอยู่บ้านให้กูว้าไปกูให้ของหนึ่งอย่างสวยมากเพิ่ม
แม่งให้เม็ดกระจี
เอาอะไรดี อะไรต้องใช้
ยูฟาวเดอะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอด
What the fuck
อะไรเนี่ย
มันโดนบอสนี่แหละตีได้เลย
บอสลับ
<chuckles>
ที่มีเลือดอู้เม็ดกระโอ้ ไอ้พ่อมึง
เอ้ย
สองล้านเจ็ด
ลงไป
ประเทศไทยกูยังไม่ได้ใส่อาบีซูเลยเว้ย
<chuckles> สองล้านเจ็ด
เอ้า
อ๋อ
<chuckles>
เออพี่พี่พี่อันอัน
แล้วทำไมกูตีดัมมี่ไม่ได้อ่ะ
อันอันนี้มันเป็นบอสลับมันเป็นบอสแบบท้ายของท้ายเกมเลย
เอ้าแล้วทำไม
ฮะ
ก็ว่ามันเรียกสองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ดเลยเหรอโอ้ตัวบ้าเลยวะเนี่ย
ไหนทำไมไหนตีได้
ถึงถึงคราวที่
เพราะกูต้องทำคอสมิไลท์
คืนนี้ต้องกลับไปนอนแล้ว
พี่ ถึงคราวที่กูต้องหอนแล้วเดี๋ยว
กูไม่เอาอ่ะกูขี้เกียจ
พาโมลูนกูอยู่ไหนไอ้ห่าเก็บของไม่เป็นที่แล้วหายหมดเลยเว้ยเย็ดแม่
เอามานะ
เฮ้ยของมันหายบ่อยอย่างว่ามันเป็นอะไรกับเซิร์ฟนี้ฮัลโหล
<laughs>
กูเก็บของไม่เป็นที่ไอ้เหี้ยนี่กูเก็บ
เป็นแต่เซิร์ฟที่แล้วอะไรไอ้เหี้ย
เออว่าอะไรกูเคยเจอในในใน
ใช่พี่ แม่ง
เอ้ยเอาจริงๆด้วย
แม่งอยู่ในตัวแม่งยังหาย
ใครก็ได้แบบคือแม่งเป็นคนขโมยของต่างๆอ่ะแม่งยอมรับกันเถอะว่าแม่งขโมยกันบ้าง
มันอาจจะไม่มีใครขโมยมันเว้ยมันอาจจะอยู่ๆก็หายไปเอง
ห้องของกู
มันไม่น่าเป็นไปได้เลย
บ้านของกู
กูขอซัมมอนกูไปเว้ย
เป็นไปได้
นี่มาเอาของกูไป
ที่ไปเที่ยวหัวพ่อมึงเหรอ
อ้าวโดนกูเมกะจีว่าบินล่อนบินเอ้ยตัวอะไรเนี่ย
อ่าน้องอันเดอร์แนนนะ
เอ้ยเอ้ย
เฮีย
อาร์ ไอ พี headphone user อ้าวโอเค เหมือนว่าไอ้นนท์จะต้องไปทะเล
เอานอนมันได้
เสียงมันไม่ดังหรือว่ากูไม่ได้ยินเสียงวะ
ได้มาแค่นี้เหรอวะ
ฮะ
ได้มาแค่นี้เหรอ
ใช่มีแค่นี้ลูกพี่
โอ้ย
ไอ้ฉลามมีแค่นี้เหรอ
เฮ้ยรถใช้คอร์สมีไลท์บาร์ว่ะลองลองไงดีวะ
อะไรอะพี่
คอร์สมีไลท์บาร์
โอ้
อะไรตีหนอนอวกาศก่อน
โห
ตีหนอนไงเพิ่ม
เพิ่มหนอนอวกาศใหญ่อะเพิ่ม
ยี่ โอ้โห
เฮีย
ไอ้เฮียปัญญาเดียวที่สู้ได้คือคุณปัญญาไอ้เฮียนั่นไม่มีปัญญาสู้หรอกไอ้สัตว์
คุณปัญญา
เออ
ไอ้เหี้ยของอ่ะ
ไอ้ เฮีย
ไปให้คุณไปหาคุณปัญญาให้มาให้ให้มาให้หนึ่งล้านก่อนเดี๋ยวกูหาตีให้
กู กูฮาตั้งแต่คุณปัญญาบิดตังหม่ำเลย
เออ
เฮ้ยผมไม่ได้บิดไอ้เหี้ยมันยังไม่ถึงเวลา
จักกระบุ๋มไหมเนี่ยจักจักกระบุ๋มไหมเนี่ย
ใช้ได้คอสอสองพันห้าร้อยคอสอเลยไอ้บอลนี่ยี่นี่มันหายังไงวะ
ไอ้ยี่จักกระ
เฮ้ยกู
ไอ้ลิปเปอร์ชาร์กเด็กเวียน
กูรู้แล้วมันลิฟ headphone ไงโคตรน่ารำคาญเลยเสียงปืนเฮียเนี่ย
มึงก็หายใจเดี๋ยววะ แม่งทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
ไอ้เหี้ย เออกูไปหายใจมาละ
กูก็ขออนุญาตเกมไว้เหมือนเดิมอ่ะกูเบื่อไอ้พวกเฮียกูอยากตีลิปเปอร์ชาร์กไปบอล เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียงกูได้กูรอวันหอนเลย บื้อ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เออจากจากคนแพ้กลาย
เฮ้ยยาลิม
กู เอากูตายอีกแล้ว
ดัดแม่งไปแจกเลยเฮียใจเรียบร้อยเอ้ยใครเจอริปเปอร์ชาร์กบทบอกบทกล่าว
เอ้ยตาย เหี้ยกลับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไม่
ซุดอะ
ฉันได้ยินเสียง
ใจ
ว่า
เอ้ย กูว่าแล้วเดี๋ยวมันใกล้มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียเฮียอะไรมึงไอ้มันอยู่ไหนวะเอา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  เฮ้ยเฮ้ยกูกูตีโดนอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เงือกเงือกทะเลเผ่ามนุษย์เงือกเผ่ามนุษย์เงือก
หอมนุษย์เงือก
ตายไอ้ควายมนุษย์เงือกพ่อมนุษย์เงือกพ่อมึงอะ
กูมองไม่เห็นแมปอ่ะทำไมวะ
ไหนกูมาดิไม่เป็นอะไรกูมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
เอ้า
มนุษย์เงือกพ่อเอา
ไงวะตัวอะไร
ไหนกูรอมาดีเฮ้ยกูมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
มึง
เฮ้ยกูได้โก
หายใจใต้น้ำแล้วทำไมกูตายไวจังอ่ะ
กูได้ยี่สิบโก
เอา
มึงไม่หายใจไง
น้ำเข้าจมูกมึงหายไปในน้ำน้ำดำ
ตาอับเช
โอ้โหพูดถึงน้ำดำถึงน้ำ
เฮ้ยอะไรอ่ะหนอนอะไรเนี่ย
ผีน้อยโอ้โห
เอ้ยตายโดนเม็ดกระจก
เอาเฮ้ย
ไอ้นั่นน่ะ
แม่ง แม่งยิงแดก
เฮ้ย
สู้ไม่ได้ไม่ตีสู้ไม่ได้
กูก่อน
เฮ้ยว้าโอ้ยยังแรง
เฮ้ยไอ้ ไอ้เหี้ยนี่มันยังไม่ถึงขั้นบอสเลยเนี่ยแม่งแค่เป็นตัวเหี้ยรู้ในน้ำ
ขุดดินเรื่องหลับไปแล้ว
กลับไปกลับเป็นดินไอ้เหี้ยแม่
อยู่ได้ยังไงวะตรงนั้น
อะไรกูสามารถ ไปได้อย่างรวดเร็ววม
อบิสูตรกูมีแค่อบิสูตรเลยนะ
เอากูมาที่พื้นของมันเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้าว งานง่าย
ว้าโอ้ยกูจะหายใจไปออกเรื่อยๆเหมือนกันไอ้เหี้ยกูแพทเต็มอ่ะ
แพทกูเองอะกูบอกแล้วถ้ามึงไปมันน่าจะรวยอะ
สวัสดีฟอสซิล
เฮ้ยไอ้ Ripper Shark มันอยู่ไหนมันกูว่ายวนเวียนเกิดมันหลายรอบหลายพันปีแล้วเนี่ยรอแม่งเกิดแม่งไม่เกิดสักทีแม่งกระจี้กู
ตี้มันมาใช้อะไรตอนนี้วะ เฮ้ย
ฮะมันอยู่ไหนวะไอ้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้ถึงว่าแม่งแพงกว่าหนึ่งแพทไอ้เหี้ย
Ripper Shark เนี่ย
โอ้ยเหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่โยนหนึ่งแพทไว้ก่อนจะโยนเดอะคอมมูนิตี้ให้เลยให้กู
นี่มันต้องเรียกเออ
อ่า
เย
โอ้ยโอ้ย้
ย
รีบเสียใจด้วยที่
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยโอ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เม็ดเม็ดกระจี้เรียบร้อยเม็ดกระจี้เม็ดเดียวกลับหลับ อิ่มเลยถือเหมือนโอ้ย
แม่ง
ว้า
ได้ไอ้ที่กูได้ดัมเบลกูได้ดัมเบล
ได้ทำเบล
เออได้ดำเนิน
กูทำได้แล้วกูทำของชิ้นนี้ได้แล้วแปดพันกูทำมันแย่กู
ตาดี้เตอร์เตอร์ดี้ฟอสซิลมาจากไหนวะ
ไอ้สัตว์กูเยี่ยวยังแรงหมดเลยเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมขอโทษ
อาร์ตบ้านเรามีไฟลุกหมดเลย
บ้านไฟไหม้กูบอกแล้วไง
อ๋อไออาร์ตคนเดียว
ฮะ
เออมึงเปิดเจอหนอนเจ็ดตูดอะโคตรเฟี้ยวอะ
อย่าตูด
เฮ้ย บ้านหนอนวะเนี่ย
ฮะ
เม็ดกระจาย
อย่าอย่าอย่า
แบบที่ไหนวะเนี่ยไซหลับซีก็ไม่ใช่ทะเลกด
ใส่หลับสี
ก็ไปหาเลย
แล้วก็ต้องอะไรวะเอาตาข่ายไปจับตาข่ายตัวเหี้ยอะไรขายวะไอ้ตาข่ายจับแมลงอะ
วัยรุ่น
เราเราขายบิมในราคาสิบแพท
โอ้โห
ไอ้อะไรวะไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้กระไอ้กระท้อนตาข่ายอะตัวไหนขายวะ
สวย
ไอ้เพิ่มขาย
แล้วซ้อนต้องขายอะไร
ไอ้แก
มักนิดอะ
่ผมมีคำถามที่จะมาถามน้องๆนะครับน้องคนไหนเนี่ยมีของที่ไม่ไม่น่ามีหรอก
เฮ้ยมันห้องอะไรเนี่ย
ท่านใดอยู่ไบโอมเห็ดไหมไม่มี
อืมทำ
โอ
อ๋อ้
เฮ้ยตรงนี้มีสะพานเฮ้ย
เดี๋ยวดูดูดู
ตรงนี้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอวะ
อ่า โอเคหนอนขายแล้วบีม
โอ้เนี่ย
เอ้ย
โอเคนอนกูได้หนอนครบแล้ว
กูได้แล้ว
มันยังไม่มี
เออกูซื้อหนอนมาครบแล้วอะ
อ้าว
ไม่จับจากกระทานี่
ก็กูกูบอกอยู่มึงจับแค่ตัวเดียวพอ
เนี่ยไม่ฟังไง
กูนั่งไล่ตะกรวดไว้แล้วนะ
คือมันไม่ฟังเลยไง
เฮ้ยไม่นานหรอกแบบเดียวกูรู้เมื่อกี้
เฮ้ยนี่มันตรงไหนวะเนี่ย
โง่ ซื้อของมันมาห้าถุงมันไม่ได้เลยเลย
ตีคนเดียวไม่ไหวเนี่ย
ก็ถุงที่หกไงพี่
ไม่อยากจะเชื่อแม่งมีสิ่งปลูกสร้างอะไรที่นี่ jungle นี่มีแต่อะไรที่สวยงามจริงๆ
พูดแบบนี้
เพิ่ม
ฮะ
ตีเปล่า
เรายังเรายังหาความเราอยู่เลย
เรื่องมาเลย
ทำไมเรียกไม่ได้ทำไมเรียกไม่ได้
มันเรียกที่ไหนแล้วมึงดูดีๆดิ
อ๋อทะเลกดในฝั่งในงาซีเห็นเรียกได้เลยทำไมวะ
เอาโยนโยนให้กูโยนไว้
ลงไปในน้ำเปล่าไม่ก็ลงไปลึกๆอะ
แม่กูเหยียบทุกกับดักที่มีเฮียเอ้ย
ไม่มันไม่มี
เนี่ยก็เรียกได้เนี่ย
อุ้ยเรื่องสองล้านอะไรวะเนี่ย
แค่สองล้าน
โมแม่
ยวกยวกยวก
ไอ้เหี้ยกูตายตีข้างแรงเลยแหละ
เว้อพวกมึงละลายมันได้ถึงห้าแสนแล้วสิ่งต่อไปที่มึงต้องทำคือละลายอีกแสนห้าเอ้ยล้านห้าให้กูแทงแล้วพวกมึงก็ทำ damage อีกห้าแสนสักสามรอบมันก็ได้แล้วเนี่ย
สามรอบ
คำพูดของน้องเนี่ย
ครับ
เลยนะครับ
โอ้
เอ้าอันนั้นไม่ใช่ลูกฟิตรอนกับไม่ใช่เกีย
เอ้ยยังไม่ทันห้าแสนเลยมึงแม่ง แค่สามแสนเอง
โอ
เป็นโป้ลูกวิทย์ไงเพิ่ม
ถ้างี้เปลี่ยนนี่ต้องเปลี่ยนเป็นนี่เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นห้ารอบนะกูต้องทำอีกห้ารอบ
summon กูละลายให้อยู่ summon กูละลายยับหมด
โอ้เก่งจริงๆหนึ่งเก็บตังค์ตัว
โอ้ยจะหลบไม่ไหวนะ
กูยืนเฉยๆเนี่ยไม่ได้
เองอ่ะ
โอ้โหยืน
มาตี
มึงจะยืนเฉยๆทำเหี้ยโอ้โหเท่
เฉยๆอ่ะทีนี้มึงได้หลบละ นี่มึงได้หลบละ
กูหลบ
เฮ
ไอ้สัส
เลย
อยู่กูหลบอ้ยู่เนี่ยขี่ปูหลบอยู่เห็นไหม
ย
เท่เลย
เท่เลย
หน้าไอวิน
เหี้ยแซ่มีไม่ แซ่ครับมาครับมาทำไมวะไอ้เหี้ยถ้างั้นอ่ะเอ้
มันกลัวแบบวิดีโอไป
ย
นนอะไรนนไม่อยู่
มันไม่
โอ้ยอะไรวะหกวีก็อยู่ไม่ได้โอ้
นนอยู่บ้านนนทำของ
อีกหกวีมันก็ยืนไม่ได้แม่ง
หก
อะไรจะมาอาบาละอามาอาอา
นนขอโทษนนทำของอยู่
เจ็ดแปดเก้า
เพิ่มแม่ง
ไปไปไปเอา
อ๋อ
ทำไมกูใช้ไม่ใช่ไปใช้มือถือใช่ไหม
กูใช้ดัมเบลตีแม่ง โดนดัมเบลกู
แม่งหนัก
กูเพี้ยงดัมเบล
แม่งอาวุธไขกับเซนิตเลยเฮีย
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
โอ้โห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 
นัว โคตรนัวเลยเหี้ยอะไรไม่รู้
มันโดนกูทุกนัดมันโดนกูทุกนัดมันโดนกูทุกนัด
แข็งเลย
กูโดนมันทุกนัดกูโดนมันทุกนัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูภูมิใจมาก
โอ้ย โอ้ย
กูยิงโดนหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูไม่แคร์
อืม
เออเฮ้ยบีม
อุ้ย
วิมเยอะ
บีมหกวิบีมหกวิบีม
ไม่ยากวิม
เอาแล้วกูโดนอะไรตาย
เดี๋ยวรอ คือคือ
เหมือนอาร์ซีเป๊ะเลย
คือ มึง คือมึงให้คนที่เพิ่งพูดว่ายืนเฉยๆเนี่ย ยื้อนะ
<laughs>
ยี่อะไรกันอยู่วะวัยรุ่นนะ
เฮ้ยแค่หกวิเองใครๆก็คาดหวังได้ป่าวะ
เฮีย ใครๆนั่นไม่ใช่เขาเนี่ย
ไอ้บีมเอาบีมบีมมีบีมทำไอ้นี่ได้ปะหัวใจเวทอะบีจะได้แบบ
เสาเหี้ยมาขวางกูต่อ
เย็น เย็นเย็นเดี๋ยว cancel ให้ ใจเย็นหน่อยวัยรุ่นนิดหน่อยไปผ่าน แต่ cancel กับตัวไหนวะ
เอา
โรบอก
ตัวอยู่ทะเลทรายอะ
โอเค
เอ้ยไม่ใช่ทะเลทรายอยู่หิมะ
หิมะ
โอเค
ยาสีแม่ง ฮีโม
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคมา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 พร้อมยัง
จะตายเอาเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรมาตีกูนักหนาเนี่ย
เอาแล้วซัมมอนมึงลูกพี่
เย้ยแม่งเปิดมาเอากูก่อนเลย
ตาย กูบอกเลยว่าเตรียมรับชัยชนะ เตรียมรับศึกใหญ่ยังไม่โดน damage จากมึงเลยไอ้เหี้ยมึงทำให้กูเจ็บดิมึงทำให้กูร้องดิ
มันจะเอากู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 
มึงทำให้กูร้องดิไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ
กูอยากร้องอุ้ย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 ้อุ้ย
ยโอ้ยโอ
อุ้ย้
ย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ประทับใจไอ้นนท์ประทับเอ้ยกูเฮ้ย
เนี่ยเราแสนเจ็ดแล้วเฮ้ยทำไมมันต้องเอากูคนแรกตลอดเลยวะ
เฮ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ท่าแพทโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อย่าเพิ่งห่วงเงินวัยรุ่น
เอาไม่ยอมนึกว่ามันจะตาม
อ้าวเฮียตีผิดด้านไอ้สัตว์
อืมโอ้ยมันตาม
ไม่ไม่ไม่ต้องถามเลยใครตัวถ่วงทุกการตีบอสแต่กูนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งบอสอยู่ฝั่งนึงกูเล็งอีกฝั่งนึงไอ้เหี้ย เย็ดแม่
โอ้ยเหี้ยเพิ่งมาไอสัตว์เอ้ย
แม่งไปไหนไปไม่ทัน ไอ้มันอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่นี่เออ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 
สิ่งเดียวที่นนท์ถนัด
เออ สิ่งเดียวที่ไว้ใจเซ็นมีไว้ไว้โอ้
คือถ่วงเบ้าตา แต่นนท์ไม่ถนัดเรื่องการเล็งเฮ้ยโอ้โหนี่กู
โอ้ย โอ้ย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 
ไอ้เหี้ยว่ายน้ำอย่าไปว่ายแข่งกับปลาในน้ำไอ้เหี้ย สู้ไม่ได้เอาแม่งขึ้นบก
แต่กู
ผมแม่งแม่งขึ้นบกแม่งลุกเก่งในน้ำเลย
เออใช่เอามันขึ้นบกเออ
อุ้ยอีกาคอยเคียวเหยื่อ
ไอ้เพิ่มแม่งตัวเก็บเหรียญตลอดเลยเฮีย
แม่งไอ้เหี้ยวิ่งเป็นสับเปลือไม่พี่
เก็บเหรียญตอนไหน
แม่งโย้ยตลอดเลย
เก็บเหรียญเก่ง
เหรียญไม่เก็บก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่
แม่ไอ้เหี้ยแม่งเล่นซับเวย์ไม่ได้แม่งวิ่งเก็บเหรียญ
ไม่เข้าใจว่าคือเรา เรา
เอากูตายไอ้เหี้ย
เราไม่ได้ตั้งใจเก็บเหรียญไว้คือเราเรายืนเรายืนรอ
ไอ้พวกมึงยื้อไว้ก่อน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 
เจ็ดแม่เจ็ดแพทกูไปใส่น้ำใส่ลม
เรายืน
โอ้
เราเรายืนรอยิงแล้วเหรียญมันก็
โอ้ ปะ
เอ้ยหัว
เข้าตามทางเข้า
เอ้า เอ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาไปไหนวะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยอะไรอะไร
ทำไมมันทำอ่ะ
แม่งเปิดโหมดฝนตก
อะไรอะ
อ๋อ ฝนตกไม่มีอะไรแค่เปียกเฉยๆอย่าตกใจไปวัยรุ่น
ครั้งนี้ไม่ใช่เพิ่มแล้วครั้งนี้เป็น อาร์ ซี ที่เก็บเหรียญ
แม่ไอ้เหี้ยอ้วนแม่งเลี้ยว
เฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจเก็บเหรียญ
อยู่กูยิงอยู่ตลอดกูยิงอยู่ตลอด
ซับเวย์
แม่งตื่น
ไอ้หัวใจอยู่ให้นานๆหน่อยนะพี่
โอ้โหเหี้ยเพิ่งมาด้วยซ้ำไอ้สัตว์
ทีแม่ง
บีมอาจจะ
ไอ้เหี้ย พูดกูหลับเลยไอ้เหี้ย
กูอยู่มาตั้งนานไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปดวิไม่เป็นไรแปดวิ
จริงบอกอุ้ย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 
สี่
ห้าวิละ
อุ้ยอุ้ย
สาม
ห้าวิละ
สอง
โอ้
อ้าว
แม่งตะกี้ไม่กลายเป็นซีได้วะไม่ตอนตอนตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจเก็บเหรียญเราเดินตามลายเห็นแล้วเหรียญไปเข้าตัวตามพื้นแม่งตายเกลื่อน
แม่งเดินตามลายเฉยเว้ย
เดินตามลาย
ลายไหนเนี่ยพี่มึงลอกลายไหนวะเนี่ย
ลายมังกร
จะล้อล้อเลียนล้อเล่นนะคือเราจริงจังเราจะให้ของเวทนะบีมเนี่ย่
นี แม่งจริงจังหรือไม่จริงโจ้
อ่ะอันนี้เอาเอาเอาไปถาวรเลยก็ได้เอามาใช้เสร็จขายก็ได้เอ้ยไม่ไม่เก็บไว้เก็บไว้ตีอะไรเนี่ยบีมเนี่ย
เออ มาเลยลูกพี่กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วกูพร้อมสับศอกนี่เฮ้ยกูทำกูทำ
หืม
damage แต่มันสองพันกูจะลงไปแดกนมเปรี้ยวไอ้สัตว์จบมึงกูจะไปจบใน World of God ไปแดกนมเปรี้ยวโอ้ยทำไมเลือดมันทำไมเลือดมันเยอะอย่างวะ
โอ้โหโอ้โห สองล้านเอง
อืม
สองล้านเองโอ้โหแม่ กูอย่างไม่กระจี้
เป็นดีไอ้กะจี
เอาอาวุธกูใช้แม่งคนเป็นกระจี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยทำไมโอ้ยเลือดเลือดเลือดมันลดเร็วยังวะ เจ๋ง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 
กูนี่หลบไม่เก่งเลย กูนี่แทงเอา
ทำไมมันโดน
วัยวัยวัยรุ่นอยู่นานแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย แป๊บนึง อยู่อีกโลกนึง
เอาไอ้เหี้ยแม่งเข้าเฝ้ายมทูตยมบาล
โอ้
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้ว โอ้ยโอ้ยกูกูลองหมุนหมุนด้วยเป็นวงกลมกูหลอกมันกู spin move
ลองหมุนตัวเองเป็นวงกลม
โอ้เชี่ย
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหลบได้เหี้ยหลบได้ spin move
เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยเอากูตลอดเลยมึงนี่โอ้ยเอ้ย
กูก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกูว่าตีขึ้นข้างบนฟ้าอย่างเดียวเลย
เอา เอา เอาโดน
โอ้โห
ไอ้
เออ
มึงรีบมาด่วนจีมันนีจ๋าเลยอ่ะ
เอ้ยล้านหนึ่งแล้วทุกคนไม่ต้องห่วง
เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยคอคอไอ้นนท์ไอ้นนท์เอาค้อนตอกไอ้นนท์เอาค้อนสับ
อยู่เราอยู่เรา
อยู่ อยู่เราเราอยู่ไหนอะเราอยู่ไหนอะอุ้ยเราหายไปไหนเนี่ยเราไม่รีบเลย
เย้ย <laughs>
เราไม่รีบเลยโอ้โหอุ้ย
ไปไหนอะ
มาแล้วก็ให้เวลาตัวเองกันหน่อยเอาฮิวกันเข้าไป
เฮ้ย ขออนุญาตยืนนิ่งๆหิวเลือดเอ้า
หนีพี่หนีพี่หนีพี่หนี
เอานิ่งจริง
อุ้ยไอฉลาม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 
ได้นิ่งเลยได้รีแม่งแจกฮิวเลือดแม่งได้รีเลือดไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูได้รีแล้วเลยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
พี่บีม พี่บีมพี่บีม
บีมไงอ่ะ
พี่บีมผมขอแค่ไอ้อัดกูขอแค่วิเดียววิเดียวเท่านั้นโอ้
อ่าวีเดียววีเดียวอ่ะ
ด่วนจีมันนี่จ๋าเลยไอ้มันอยู่ไหนแม่ง
อ้า ไม่คือกูไปเจอมาแล้วเว้ยวิธีการต้านการพุ่งชนมันคือเราต้องพุ่งชนมันคืนเว้ย
โอ้โหเย็ดแม่
โอ้โห
เล่นเป็น Identity V
กูมองแม่งไม่ทันไอ้เหี้ยกูมองแม่งไม่ทันเลยไหนไอ้เหี้ย
เออใช่ใช่
เล่นเป็นนักรักบี้เลยไอ้สัส
ว่าเราต้องชนสวนมันเว้ย
กูโดนมันสวนแตกตลอดเลยนะประกันมันดีกว่า
ประกันมันดีกว่า
ไม่มีประกันนะไม่มีประกัน
<laughs> โอ้ย เนี่ยแหละมันมาปุ๊บกูชนเนี่ยมะ
อุ้ย กูชนสวนไม่ได้เหมือนกูสวนโลลอยไอ้เหี้ย
แม่งจะโดน
สวน
เอาอะไรไปสวนนะ
โอ้ยแม่งชนกูหลับเลย
โดนโดนตบตาย
อ่า
เฮ้ย
ห้าแสนห้าแสนเนี่ยเราทำได้เราผ่านห้าแสนมาไม่รู้ตั้งกี่ตัวแล้วอ่ะ
โอ้ยไปเลยพี่ กูเลดมีเลด
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยบีมตายบีมตายบีม
บีมโซโล่เฮอเลย เอ้า
มาแล้ว
ตาย
ไอ้
มาแล้วมา
เฮ้ยเพิ่มมาเพิ่มมาจากเขียวเป็นเหลือง
โอ้ย โอ้โหมาปุ๊บตัวเหลืองเลยพี่
โอ้
แม่งขาดน้ำแล้วเฮ้ยกดยู เฮ้ยขออนุญาตยืนนิ่งๆเลย
เฮ้ยมันพุ่งเร็วกว่ากูมันพุ่งเร็วกว่ากู
รีเลือด เฮ้ยโอ้โหเลือดเลือดเลือดรีเร็วมากเลือดกูรีเร็วมาก
พุ่งเร็วกว่าแล้วดิ โอ้โห
ขอขอเวลานนท์ทำสมาธิขอเวลานนท์เพ่งสมาธิไอ้ไอ้นนท์ยืนนิ่งๆเลือดอยู่เฮ้ย
โอ้ย
เร็ว
เต็มแล้ว เร็วเร็วเร็วแม่งเลยไอ้ควายมีปัญญามก็รอแทนกูไอ้สัตว์
กูเห็นเรื่องมึงเต็มแล้วคิดว่ามึงพร้อมแล้ว
เต็มพ่อมันเลยโอ้โหนี่กูโดนมันลดอีกแล้วเนี่ย เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่กูกูโดนกูโดนมันสับเนี่ยอืมเออ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูวอม
เฮ้ยกูยืนกูยืนนิ่งๆตามสูตร
นี่กูเห็นไหมกูมาแล้วกูชนกูชนกูชนสู้กูชนสู้
กูใช้สูตรเดิมกูใช้สูตรเดิมสูตรนี้ด่วนจีมันดีจ๋า
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยแสนแปดแล้วแสนแปดแล้วไม่รู้กี่ตัวเนี่ยแสนแปดเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแผลกูติดหนองแผลกูติดหนอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อะ
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้ ไอ้โอ้ไอ้เหี้ยกูเห็นไม่มีเพิ่มอยู่กูก็อุ่นใจเอาเหี้ยตายหมด
เออแม่งตายพร้อมกันเลย
เอาอุ่นใจอุ่นใจ
แม่งรักเพื่อนจัดแม่งตายตามเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจ
มันทำไมพวกมึงต้องแบบประมาณกูหกวิแปดวิต้องจากกันไปตลอดเลยวะ
ตัดเอ้ยกูได้ยืนตามสูตรอยู่แม่งผิดสูตรหมดไอ้เหี้ย
เออ
ยืนรีเลือดเลย
คิดว่าเรื่อง
กูได้รีจริงยืนฮิวเลือดกูได้รีเลือดไอ้สัตว์
กูเห็นแม่งเขียวแล้ว
พวกมึงได้จากเลือดเขียวไปเหลืองอย่างไวไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยตอนพุ่งกูกูพุ่งแล้วไอ้เหี้ยแม่งพุ่งหลังตามกูไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ โอ้โห
แม่งชนหลังกูระเบิด
ไปไปเอาใหม่อีกรอบไป
อ่าอีกรอบอีกรอบ
ไอ้บีมไปดิ
อันนี้บีมแล้วให้
เราจะไม่หยุดนะจนกว่าเราจะฆ่ามันได้
ไปว่าเติมไว
เฮ้ย บีมเรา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 โยนสมุดเวทให้แล้วนะบีม
ไหนไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
อืม อู้เมื่อกี้ กะโหลกแดง
อ๋อบิน บินเนี่ย
กูแคปไหมมันไม่มีไอ้เหี้ย
ไม่ไอหัวกะโหลกแดงๆมีไฟออกจากตา
ไหนอ่ะ
อ้าว
โอ้
โดนทาเคมิจิให้กูทำเหี้ยอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่นี่นะเขินไหมเนี่ย
มันไม่มีไอ้สัสเอากูแคปไปดูไหมมันไม่มี
อะไรคือ
โยนทาเคมิจิคือเหี้ยอะไรวะ
โยนตะกี้อะไรของมึงวะโยนตะเคมิ
มันไม่มีไอ้สัสกูไม่เอาไอ้เหี้ยมันไม่มี
เอ้าสรุปมีหรือไม่มีหรือไม่เอา
มันไม่มี
อ๋อไม่มีเลยไม่เอาแหม งงนิดหน่อย
แต่เมื่อกี้มันเข้าตัวบีมแล้วนะบีม
เข้าตัวพ่อกูเลย
โอ้ย
อ๋อเฮ้ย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 
เออ มันน้ำลายน้ำลายน้ำลาย
เฮ้ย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  ใจเย็นก่อนวัยรุ่น แม่
อ๋อ
วัยรุ่นแม่งก็เอาไอ้เหี้ยไอ้บ่าวเสียของ
โอ้โห
บ่าวแม่งเสียของเฉย
ของขายฟรีมึงเมื่อกี้เห็นโยนเข้าตัวไป
สลามมะเนี่ยอันนี้อันอันนี้มะเนี่ย
เออ
ไหน
แหมนี่อันนี้อันนี้มะเนี่ย
เฮ้ยกูลองกูลอง
ไม่ ตอนไม่ตอนเอ้า ไอ้เหี้ยมันมันอยู่ตรงนี้วะ
<laughs>
เอ้า
ไม่ไม่ไม่คือเมื่อกี้ที่เราเห็นมันคือ
เออ
อยู่เรายืนข้างบีมมาโยนแล้วเข้าตัวบีมไม่ใช่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนนท์กูซื้อเทียนบัฟแล้วกูคิดว่ามันน่าช่วยอะไรได้อย่าง
เออ อ่า
บับพ่อมึงไอ้
หนึ่งกูก็
อัน
ควาย
กูก็แค่อยากซื้อเทียนเห็นมันเท่
ซื้อเทียน
ไป
ดี
บัฟ
ไปไปไปตีเลยมึงรีบเติมเลยมึงรีบมาเติมมันเลย
เออกูเห็นลูกพี่เขาใช้กูก็เลยอยากใช้บ้าง
แม่งเมื่อกี้กูนั่งสมาธิกูเข้าช้าแล้วกูกูหลับเลยไอ้เหี้ยมึงเจอตามพนมรุ้งไอ้สัตว์
หลับ หลับเลย
แล้วต้องลุงไอ้
อ่า
เฮ้ย
กูอยากเจอพระบิดา
โอ้โหแบบเรียก
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เรียกเรียกพ่อมึงมาเลย
อ่ะบีมบีมมานี่บีมมานี่งั้นเราให้อันนี้อันนี้ของดีนี่ของดี
รอรอ รอพวกมึงคุยกันเลย
หรือแม่งวิ่งหนีเลยไหมแม่งให้ของวิ่งหนีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเออมันมันของเข้าตัวมาแล้วของมันเข้าตัวมาแล้วมัน
เออเออ
warp หนีแล้ว
เออ เออ
นักบิดไอ้
ไปเอ้ยหนีไม่ทันหรอก
เออ
เหี้ย
โง่ไม่ของของเข้าตัวมาแล้วแต่ว่ามันมัน
บิดหมด
warp หนีแล้วไม่ทันมันของเข้าตัวมันก่อน
เออเดี๋ยวมี
วางตรงนั้นอยู่เลย
มึง
ไหน
ทะเลาะกันก็เรียกแม่งเลยทะเลาะกันก็
โยนทิ้งเองหรือเปล่า
เป็นเหี้ยอะไรกันวะไอ้
เรียกแม่งเลย
ไอ้
สัตว์
ทะเลาะกันก็เรียกแม่งเลย
เหี้ย
แม่ง
ทะเลาะ
ของวางอยู่
งอแงเด็ก
กันก็เรียกแม่งเลย
ตรงนี้
ปสามไม่ได้เฮีย
มันมีปสามมันมันมันไปเอาของมาช่วยตีอะ
นี่กู นี่กูอยู่ห้องเนอร์เซอรี่ไม่ได้แม่งนอนกลางวันกันอยู่ไม่ได้
โหลเนาะ ไม่เคยทั้งหมดไม่รู้ที่เท้าอะไรเหี้ยเนี่ยบีมเนี่ยของเดียวใช้บับเบิ้ลนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงตีกันก่อนอย่าเพิ่งเกี่ยงกัน
ช่วยเกี่ยวมาช่วยหน่อย
เออไอ้เหี้ย
อันนี้ของมันแหละ
กูรอหัวจ่ายกูยืนนานยืนยาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่นี่ต้องพุ่งชนนี่ต้องพุ่งชนไอ้สัตว์โดนชนหมดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งสวนได้
เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าไอ้นนท์ลีเลือดไอ้ซีลี
มีชีวิตไอ้เหี้ย
กูยืนฮิวแม่งรีเลยไอ้สัตว์แม่งเร็วแม่งคิดจะเร็วกว่ากูเอาดิกูทำตามเลยไอ้สัตว์
ใจเย็นก่อนหนุ่ม
เอ้าเฮ้ย
เอ้ยนี่นี่นี่เร็วเลยรีบเลยเอาบอสอยู่ไหนวะกูตีไปเรื่อยเลย
กูกูอยู่กูอยู่กูอยู่กูอ่า
มาแล้วมาแล้วกูดึงเองกูดึงเองไอ้นนท์ไอ้นนท์ดึงเอง นี่โอ้โหหลบหลบได้หมดหรือเปล่าไม่รู้อ้าวเย็ดแม่ใครบอกหลบได้หมดโดนทุกดอกเลยว่ะ
เชิงยิงยาว
บา
เฮ้ยยี่ทำไมกูเหลือเลือดหลอดเดียวนี่กูยืนนิ่งๆเลยตามสูตร
ยืนนิ่งๆ
เข้าฌานเข้าฌานเนี่ย
งานพนมรุ้งก่อน เอาแม่งแม่งช่วยกูรีเลือด พี่บีมพี่บีมพี่อยู่ไหนพี่
ไอ้เหี้ยขำเลยไม่ทัน
พี่บีมเกิดยังพี่อาจเกิดแล้วโอ้
เหี้ยกูขำเลยไอ้เหี้ย
โอ้
เกิดแล้วพี่บีมเกิดยังเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสมาธิกู
มาแล้วอุ้ยโอ้ยทำไมเหลือเทคนายวะ
สมาธิ เพ่งขวย
เอ้ยนี่ไงลูกพี่กูมาแล้วเนี่ยโอ้โหลูกพี่ใหญ่กู
เออ
โอ้ย
รีบเอาตะมอนหวดไปเลยพี่มึงรีบเอาคนงานมึงหวดไปเลยพี่
แรงอ่ะ
เอาไอ้
เอาคนงานมึงหวดไปเร็วมึงหวดอีกมึงตาย
<laughs> มึง
ยังไงจะตายหมดแล้วเนี่ยพี่เอาเอา
มึงจะล็อกทำเหี้ยอะไร
เหี้ย
นี่ทำให้กูเสียสมาธิสมาธิแม่ง
เหี้ย บีมมึงเอามึง
กระจาย
โอ้
หวดเลยบีมเอาเอาไอ้เหี้ยแม่งหายจากสนามไอ้เหี้ยมึงก็รวยเกินไอ้สัตว์แม่งปีนออกเฉย
หายจากสนาม
ไปเลยเราลองปุ๊บไปตายปั๊บเลย
เอ้ย
โอ้
พี่พี่บีมพี่มันอยู่ข้างล่างพี่ไปทำเหี้ยอะไร
<laughs> เขาจุกอยู่เขาจุกอยู่
ทำไม อ๋อ ไอ้บาวมึงรีบเลยนะเอ้ยเอ้ยกูบินไต่กูบินไต่
แม่งเอ้ยยิงเท้ายิงเท้า อยู่ไว้แล้วเปิด
กูแนบหน้า
อุ้ยเลือดเราเหลือติ่งนี่ดิอ่ะยืนเลยยืนยืนกันเลย
ยืน
โอ้พี่มึงอย่าหนาไอ้วิน
ยาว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 
โอ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยห้าแปดแล้วโอ้โหอย่างมอเตอร์ไฮเวย์แป๊บเดียวเดินรถเร็วจัด
โอ้ยเฮีย
บินด้วยความเร็วสูง
โดนควัน
เอ้า เหี้ยอ้วนแม่งโดนไปหารปลาเลยเหี้ย
โดนตดไอสัตว์
งานตูดไปเลย
โอ้โห
เหลือแค่นี้ถึงเวลายืนเข้าฌาน
ถึงเวลาอยู่เข้าชาเหลือเหรอ
เดี๋ยวโอ้ยเรา
เอ้ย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 บีม
สมาธิตลอดเวลาจริงๆว่ะคนคนนี้
กูดูกูทำสมาธิอยู่เอ้ย
ไอ้
นอนนอนนอน
เอ้ย
โอ้ยอัดมาอัดมา
ไอโอ้โหแหมเหี้ยน้ำตากูไหลเลยกูหาผ้าเช็ดหน้าไปเลยกูซับน้ำตาไอ้เหี้ย
โอ้
ใจ
โอ้
แต่กูก็จากไปแล้วไอ้เหี้ย
แม่ แม่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหราชาในหมู่ราชากูมาแล้ว
ดับ เอ๊ะมันมันเล็งคนอื่นอยู่ระวังด้วยมันเล็งคนอื่นอยู่เฮ้ยมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
เยเยบีมกับไอ้อ้วนเยบีมกับไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอุ้ยสามแสนเองสามแสนเบสิกเฮ้ยลูกพี่บีม
โอ้ย บีบี
โอ้ย
โอ้เอียมาแล้วตัวแตกทั้งอุ้ยไม่มีใครตายนั่นน่ะ
เฮ้ยเพิ่งมาใจเย็นก่อน เพิ่งมาใจเย็นก่อนนะนาย
โอ้ไอ้มันอยากตีตัวเฮียเลยวะ
เจ้าของไอ้ลูกพี่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ ตายยังยังไม่ตายด้วยโอ้ยเอา
โอ้
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
นอน
แม่ตั้ง
ห้าสาม
นอนเดี๋ยว
สอง หนึ่ง
แม่นึกว่าแม่เรียกนอนเรียกเป็นหลับไป
หนึ่ง
โอ้ย โอ้ยกูก็เพิ่งมาใจเย็นก่อนเฮ้ย
ไอ้สัตว์โอ้แสนเดียวโอ้
เฮ้ยแสนเดียวอย่าแลกนะเว้ยใครแลกนะอดแดกตีไอ้เหี้ย
โห ตาไหล
แรกพ่อมึงตายอ่า
แปดวิ
โอ้
ชนนี่
ถ้าแปดวิยื้อโอ้ยเหี้ยแปดวิอีกแล้ว
เรียบ
กูโดนเตยกูโดนเตยหน้าว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้พวกมึง
โอ้
พวกมึงเปลี่ยนไปเล่นดาบปะ เพื่อถึกกันขึ้นนี้อ่ะ
เหี้ย โอ้กูหลบได้นานแล้วนะพี่บีกูหลบได้แบบโอ้โหกูหลบซ้ายหลบขวาเลยอ่ะแบบแม่งปาดซ้ายกูรีบเร่งรีบเร็วกันให้ไวเลย ก่อนที่กูจะตายไอ้เหี้ย
อะไรวะ เออแค่นี้เองอ่ะนี่นี่นี่บีมบีมเดี๋ยวให้เราให้
เดี๋ยวมันก็หนีอีกอะ
เออคราวนี้ของเข้าตัวแม่งจริงละ
อย่าง
นี
คุย่
<laughs> ไอ้นี่คือมึงมึงทำลูกพี่กูไม่ไหว
โอ้กูเผลอกดกลับบ้านเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงมึงรีบมาเรียกกันเลยวัยรุ่นกูยืนยืนรอเนี่ยกูจะเป็นผีเฝ้าหนามรบแล้วเนี่ยตีจระเข้โชว์นี
กู
ขอร้องบีมเอาออกมาใช้เถอะ
่ <laughs>
ในต้องสวดภาวนาวะ
มีใครขอนะเนี่ยนี่ถ้าขอนี่อีกเรื่องนึงเนี่ยประเด็นใหญ่ไอ้เหี้ย นี่ขนาดให้ยังต้องต้องไหว้ให้เอาไอ้เหี้ย
ไม่เอา
ถ้ามึงขอของเขาไม่ต้องจุดธูปเลยอะพี่
เอาเพลงตลกแม่วะ
รีบเลยวัยรุ่นกูพอแล้วมาเลย